อ้าวแล้วในสุดก็ไม่ต้องนั่งโกหกแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษผิดชื่อไอ้สัส ไม่ใช่ ชิบหายแล้วเขาย่อยังไงวะไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วไง นี่แหละ ไป cancel อ้าว
กูไม่ใช่จริง
อ๋อโอเคกู go check name 2 minutes
เออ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 
เหี้ย อ้าวแล้วในสุดก็ไม่ต้องนั่งโกหกแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหายถึงมันจะไม่ค่อยเนียนก็เถอะนะ <laughs> เฮ้ยสุดก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้วเว้ยตึงเปรี้ยเปรี้ยอะไรผมว่าผมเป็นคนที่เนียนสุดแล้วป่ะเพื่อนผมมาหลุดไม่หยุดเลยผมต้องมานั่งแก้ข่าวพวกแม่งเนี่ย ต้องมานั่งตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ตลอดเหี้ยเอ้ยมันหลุดกันหมด
ว้าวว้าวว้าว
แกล้งๆไปตื่นเต้นหน่อยก็โอเคแกล้งๆตื่นเต้นกันหน่อยก็ยังดีแบบทำแบบตกใจสักนิดสักหน่อยก็ยังดี สาปิดมาได้ตั้งนานปิด <laughs> แล้ววะมันก็ล็อกผลอยู่แล้วปะวะว่าเข้าอ่ะมันก็แบบมันล็อกไว้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โทษผิดชื่อไอ้สัส ไม่ใช่ ชิบหายแล้วเขาย่อยังไงวะไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วไง Talon ย่อยังไงนะผมลืมเหี้ยแล้วเดี๋ยวขอดูคลิปก่อนแล้วกันนะ หวังว่าตอนนี้จะไม่มีใครทักเฟซอะไรมา โป๊ว่าทักมาตอนเนี้ยโป๊นะกูพูดเลย
สวัสดีค่ะขอ
โอ้ยถ่ายคลิปนี้ถ่ายเกือบถ่ายวันนึงอะคลิปเนี้ยนานนานออกมาอยู่2 วิมันดำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการใหม่กับรายการ Talon Talk Today ตอนนี้เราก็อยู่กับนักแข่งทีม Valorant มีอะไรฝากถึงคนดูบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมซูชิบอย นักแข่งจากทีม Talon
ครับ
อันนี้ไม่ได้แสดงอันนี้มาจาก inner ล้วนๆ
feel มันไม่ได้อ่ะ มันต้องใส่อารมณ์กว่านี้แบบเนี้ย
TLN อ๋อโอเค TLN หน้าเป็นเหี้ยอะไรหน้าเป็นเหี้ยอะไรที่นี่เหี้ยแมวน้ำ
โอเค เริ่มใหม่นะประกาศทีมนักแข่ง Talon 3 2 1
หน้าแดงเหรอพี่ชุยเริ่มหายเขินแล้วน้อง คุณน้องจีน่า100 bit ครับแกตกใจนี่ก็ดีก็ดีเฮียตาหล่องเพเยอร์ครับครับผมน้องจ้าคุณน้องลีน่าครับ100 bit ครับผมจีน่าเนี่ย
สวัสดีครับ ผมซูชิบอยนักแข่งจากทีม Talon อีสปอร์ต
ใครชวนปั้นมาครับ ปั้นชวนตัวเองมาครับคุณน้องโจชิ50 bit ครับไม่มีผู้เล่นในซาเพียครับตอนแต่ผมจะเจอน้องเป็นกระจุยและน้องแป้งครับผม ไอ้ฟอสหรือคนอื่นเขาฟ้องหมด คนอื่นก็หลุดบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละวะคุณน้องไอยาวูครับซับ7 เดือนน้องนมเลยครับซับ10 เดือนขอดูคลิปหน่อย
ครับ มันไม่ได้อ่ะ ขอมั่นใจมั่นใจได้ปะเท่ๆแบบผมอ่ะ
เย่แล้ว การหน่วยหัวเข็ด
สวัสดีครับ ผมซูชิ
เดี๋ยวก่อน
ออจราเสเอแฟจังวาวัวไม่เคยรู้มาก่อนเร
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
คลิปเนี้ยผมสะบัดคอจนคอจะเคล็ดอยู่แล้วเอามา10 take เขาบอก inner ไม่ได้สะบัดจนคอจะเคล็ดอยู่แล้ว
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
น่ารัก
สวัสดีครับ
แย่แล้วตึงว่ะ
พวกเรา ฝากเชียร์พวกเราที่บาซีที5ด้วยนะครับ เจอกันนะ
ไอฉากไอโซฟาเนี่ยถ่ายประมาณ2 ชั่วโมงอะ เดี๋ยวมีพูดผิด1พูดผิด2พูดผิด3เดี๋ยวผัดกันพูดผิดบ้างละไอ้นู่นพูดถูกไอ้นี่พูดผิดไอ้นี่พูดผิดไอ้นั่นพูดถูก แม่งวนกันอยู่เงี้ยกว่าจะเสร็จ แล้วเปลี่ยนชื่อยังไงอ่ะที่มันคือตัวย่อ TLN ใช่ป่ะ TLN Fox U อยากเปลี่ยน Fox U อ่ะ
ไอฟอดหลุดอยู่คนเดียวคนอื่นเขาฟ้องหมด
แล้วก็มีคนหลุดบ้างเหรอวะเพราะเทชิว500 bit ครับดีเลยฟองน้องตกใจสุดๆนิดนึงน้องพี่เข้าใจใครเป็นโรคหัวใจดูข่าวเนี่ยต้องจับหัวใจแน่นๆเดี๋ยวใจหลุด โอ้ดีใจนะที่ผมไม่ต้องมานั่งโกหกแล้วเนี่ยแม่งเหนื่อยชิบหายต้องมานั่งพูดว่าไม่อยู่ไม่อยู่คนแม่งก็ไม่เชื่อ ทุกคนมันก็รู้อย่างแก่ใจแล้วแหละว่ามันเข้าอ่ะแต่มันก็ถามแบบว่าเหมือนว่าจี้ให้กูโดนฟ้องเล่นๆน่ะ เหมือนเงินเดือนจะไม่ออกแล้วนี่ กูน้องพี่ซึมกู100 bit ครับหลังๆก็เหนื่อยๆแล้ว
กลิ่นหัวใจฟอสฟอส
ตากล้องโหดไหม เราเล่าเรื่องได้หรอมันเล่าได้หรอเดี๋ยวค่อยเล่าตอนเล่นเสร็จแล้วกันเดี๋ยวเล่นกินรอนานแล้วแต่ตากล้องโหดมีช่วงนึงผมกำลังจำได้ตอนแรกถ่ายเขาบอกว่า
ชมรักนาตาหล่อฟอสน้อยกว่า 3 เย่เย่ไม่ต้องโป๊ลงสตรีมแร
เนี่ยน้องถ่ายบรรยากาศชิวๆชิวๆ ไอ้สัตว์สักพักนึงแบบว่าผิดหลาย take จากตากล้องขึ้นเลยแม่งมีมอไซค์ขับผ่านตากล้องด่าพ่อมึงตายอ่ะมาเบิ้ลเหี้ยแถวนี้ผมว่าเขาไม่ได้ด่าพ่อคนขับมอไซค์เขาน่าด่าพ่อเฮียเจมส์ผิดประมาณ10 take ติดอ่ะเขาแบบหัวร้อนเลย ถ่ายอยู่ดีเดี๋ยวมีโลโลโลไปว่าเฮียอะไรกูโลโลโลเฮียอะไรวะกูก็ไม่รู้กี่โลล่ะ เหมือนว่าคำศัพท์ของเขาโลโลสักอย่างแปลว่าอะไรที่แบบเหมือนแบบเต็มพร้อมอะไม่รู้แปลว่าอะไรอะโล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 ก่อนจะถ่ายก็โลโลอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้เอากี่โลละ แต่ตากองก็โหดโหดไอสัตว์พ่อมึงตายผมน่าด่าพ่อไอเจมาพูดเลย100%อะเป็นผมผมก็ด่าพ่อมันผิดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเขาบอกพี่30 take ของพี่อะมันพลาดแค่ตรงเส้นผมที่มันแบบชอบระเบิดระเบิดแล้วพี่ก็นอนแล้วผมมันก็แตกนอนนอนอยู่ผมแตกนี่แหละนะ Talon foxz fox U เอกวันนายแม่งเหมือนเว็บ bet เลยอันเหมือนเว็บพนันเลยใส่819ข้างหลังอะแม่งเว็บพนันสัตว์อะ นี่แหละ The cancel อ้าว อ้าว อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าเปลี่ยนไม่ได้โอ้โอ้ยหรือว่าต้องรออีกเดือนนึงก่อนจะได้เปลี่ยนอุ้ยตกใจหมดเลยกด cancel ไปชื่อเดิมไอ้เหี้ยเอ้ย สะดุ้งเลยสัตว์โอเคโอเคโอเคทุกอย่างปกติทุกอย่างปกตินะโอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยเกือบซวยแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเกือบยาวแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย ยินดีด้วยครับ X10 foxz เดี๋ยวสัตว์ xerxia xerxia เอ้ย Talon Talon ไอ้เหี้ยกูจะไป xerxia อย่างเดียวเลยสัตว์กูร้อย bit ครับน้องอัญชา ไรไวครับกูร้อย bit